สวัสดีครับ ผู้ชมช่องสม เอ ทู M ทุกๆท่านนะครับ และ สวัสดีศิษยานุศิษย์ ที่ติดตาม หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจาริกธุดงค์นะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ จาริกธุดงค์ อยู่ใน อำเภอเชียงของนะครับ ขณะนี้นะครับ จากเมื่อเช้านี้ บิณฑบาตทำบุญกับพี่น้องชาว วัดพระธาตุห้าเจดีย์นะครับในตำบลดอนชัยศรีดอนชัยนะครับอำเภอเชียงของ แล้วก็ได้ออกจาริกธุดงค์ผ่านมาบนถนนเส้นทาง ตอนนี้เข้ามาในที่ ตำบลนะครับตำบลห้วยซ้อนะครับ ผ่านมาหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตรงนี้เป็นบ้านสีร่มเย็นนะครับ วันนี้จะเป็นเส้นทางที่ ห่างๆนิดหนึ่งกับหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านห่างๆนิดจะเป็นทางขึ้นเนินนะครับ ซึ่ง ทราบข่าวว่าจะเดินไปในเส้นทาง อำเภอดอยหลวงนะครับ เราก็มาชมกันนะครับว่า เย็นๆหลวงตาท่านจะไปถึงไหนนะครับเราก็ไม่ค่อย ทราบเส้นทางมากนักนะครับก็ดูตาม ที่ได้ข้อมูลมาจาก เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆแล้วก็ จากศึกษาเส้นทางนะครับ ซึ่งในอำเภอเชียงของมีทั้งหมด เจ็ดตำบลนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็เดินมา สามสี่ตำบลแล้วมั้ง ตั้งแต่ตำบลอะไรตำบลครึ่งแล้ว ตำบลครึ่งเข้ามาในที่ตำบล ศรีดอนชัยวันก่อนที่ศรีดอนชัย ตรงที่ที่ผ่าน วัดถิ่นของ ถิ่นบ้านเกิดของท่านววชิระเมธีตรงนั้นเป็นตำบลครึ่งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ วัดพระธาตุ ห้าเจดีย์นี้ตำบลศรีดอนชัยนะครับวันนี้เดินข้ามมาขณะนี้อยู่เอ่อข้ามมาที่ ห้วยซ้อนะครับตำบลห้วยซ้อ ตำบลห้วยซ้อนี่ก็จะเป็นเป็นตำบล สุดท้ายถ้าจะไป ดอยหลวงครับ ดอยหลวงนี่เป็นกิ่งอำเภอนะเคยกิ่งอำเภอแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นอำเภอแล้วหรือยังนะครับเคยเป็นกิ่งอำเภอดอยดอยหลวงนะครับ ระยะทางจะห่างๆกันนะ หมู่บ้านห่างๆนะ วันนี้เราจะได้ชมหลวงตาเดินดูครับ หลวงตาท่านเดินไวนะถ้า ตรงนี้เป็นเป็นขึ้นเนินนะเป็นเดินขึ้นเนินผู้ติดตามอยู่ด้านหลังนี่ก็บางคนต้องวิ่งเลยครับดูครับ ถ้าไม่มีประชาชน หลวงตาท่านจะเดินไวดูครับ ที่ว่าเดินเหมือนเหินเลยเลยครับดูครับ หลวงตาท่านมี บาตรแล้วก็สะพายย่ามหนึ่งข้างด้านฝานะครับด้านซ้ายก็เป็นบาตรท่านเดินไวนะ ทุกครั้งทุกที่ครับที่ท่านเดินจะเป็นแบบนี้ท่านเดินไวมากจะขึ้นเนิน ขึ้นเนินลงเนิน หลวงตาท่านก็ มีเล่าให้ฟังว่า ตอนตอนนี้ท่านได้นำวิชาที่ว่าเคย รับราชการทหาร ฝึกการดูแผนที่ดูอะไรตอนนี้ท่านก็จะนำมาใช้ได้นำมาใช้จริงเลยครับ ท่านเก่งในเส้นทางนะ อย่างลูกศิษย์ลูกหาถ้าไปติดตามท่านเวลากลับอย่างเงี้ยอยู่ไกลๆกลับไม่ไม่ถูกท่านดูแผนที่เนี่ยท่านจะบอกบอกทางให้ ท่าน ดูแผนที่เก่งครับ เส้นทาง ดูครับ อย่างเราถ้าเราไม่เคยไปนี้ก็งงนะไม่รู้จะไปทางไหน ถ้าไม่มี จี พี เอส เหมือนสมัยนี้นะครับ <laughs> ไปเดินอย่างนี้หลงแน่ครับ หลวงตาท่าน ดูแผนที่เก่ง หลวงตาท่านไม่ได้ดู จี พี เอส นะครับหลวงตาไม่มีโทรศัพท์นะหลวงตาท่านไม่ใช้โทรศัพท์นะ ตอนนี้มี พระภิกษุนะครับ เจ้าอาวาสวัด ศรีร่มเย็น ที่ทางผ่านนะครับดูครับท่านก็จะให้ ทีมงานไปถามว่า พระท่านมีพรรษาเท่าไหร่ครับ และ ทราบว่า พระเจ้าวาด ท่านมีพรรษาเจ็ดสิบเจ็ดเอสิบเจ็ดพรรษานะครับองค์นี้นะครับ หลวงตาท่านก็กราบ ด้วยความนอบน้อมนะครับ พระอาจารย์ที่ มี อายุน้อยฝ่าแต่ว่าพรรษาแก่ฝ่าหลวงตาท่านก็จะ กราบด้วยความนอบน้อมหลังจากนั้นสนทนาธรรมกัน ถาม สนทนาธรรมกับท่านเจ้าวาดวัด ศรีร่มเย็นนะครับ และหลังจากนั้นก็จาริกธุดงค์ต่อครับ จะเห็นว่าเป็นหมู่บ้านห่างๆกันนะแถวนี้จะเป็นทางขึ้นเนิน วันนี้หลวงตาท่านถ้าเดินห่างห่างหมู่บ้านอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีประชาชนท่านก็จะเดินไวนิด เดี๋ยวเย็นๆมาชมกันอีกครั้งว่าหลวงตาท่านจะ เข้าไปในเขตอำเภอใดนะครับหรือว่ายัง จะพ้นอำเภอเชียงของหรือไม่นะครับเย็นๆชมกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะจำวัดที่วัดใดนะครับ ตาท่านเดินไวนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ร้อนร้อนนะครับทางภาคเหนือ ตอนกลางคืนก็จะเย็นนิดหนึ่งแต่ตอนกลางวันนี่ร้อนมาก สามสิบองศาขึ้นไปตลอดครับ ทีมงานผู้ติดตาม ร้อนกันไปเป็นแถวๆครับต้องมีน้ำดื่มน้ำเย็นตลอด เราจะเห็นข้างทางฝั่งทางซ้ายเห็นไหมดูพื้นดินเป็นแตกระแหงเลยครับ ทางด้านซ้ายครับ ประชาชนอยู่ก็ขับรถมารอกันก็ จอดรถหาที่จอดรถก็ กราบไหว้หลวงตากัน ซึ่งบ้านคนห่างๆก็จะมีแบบนี้ครับประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางก็จะขับรถมารอหลวงตา จากจังหวัด ใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงก็จะนำแบบนี้ อย่าง อย่างท่านนี้ครับ คุณลุงท่านนี้ได้นำของ เป็นข้าวกล่องนะครับมาถวายให้หลวงตา ให้ทีมงานผู้ติดตามได้ รับประทานครับ นี่ครับ แล้วก็ทราบ ถามข่าวว่าหลวงตาท่านจะไปจำวัดที่ไหนก็จะนำไป ถวายตอนเช้าครับ ซึ่งตอนที่ตอนมาถวายตอนนี้หลวงตาท่านก็เคาะเฉยๆครับ แล้วก็ให้ทีมงานได้ ทานกันนะครับหลวงตาท่านฉันมื้อเดียวนะครับฉันมื้อเช้ามื้อเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นทางขึ้นเนินครับดูครับหลวงตาท่านเดิน ก็กดติดตามกันไว้นะครับช่องสม เอ ทู M เราจะนำข่าว มาแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับช่อง ช่องเราไม่ใช่ไม่ใช่เป็นช่องถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าจะชมภาพสดๆก็มี อย่างเพจทั่วไทยนิวเนี่ยเขาถ่ายทอด ไปติดตามชมกันได้ครับ เขาจะถ่ายทอด ตลอด แล้วก็ มีรับ สิ่งของที่หลวงตาท่านรับถวายมาเนี่ย ทางเพจและทีมงานก็จะนำไป บริจาคให้ตามที่แจ้งความจำนงมาหลวงตาท่านก็ให้ไปบริจาคบริจาคตามโรงพยาบาลตามศูนย์เด็กเล็กสถานเลี้ยงเด็ก หน่วยดับไฟป่าเจ้าหน้าที่ตามป้อมตำตามป้อมตำรวจตาม มูลนิธิอาสาต่างๆเนี่ยแจ้งความจำนงมาผู้ป่วยติดเตียง หรือที่ใดก็แล้วแต่แจ้งความประสงค์มาก็เพจนี้ก็จะเป็นหัวหน้าทีมไป มอบให้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมากดติดตามไว้นะครับช่องสม เอ ทู M ครับเราจะแจ้งข่าวให้ทราบ สวัสดีนะครับ